พอเข้ามาปุ๊บเราก็เจอเลยครับ ไอ้หล่อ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 เอ๊ะดูนี่โฟคิงเป็นไงแต่นี่ไม่ใช่โฟคิงโฟ ครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่ยศพี่ไนท์กาลาดแล้วเขาเป็นตัวของตัวเองมากดูครับคุณผู้ชมคนนี้ มาถึงเลือกสีนี้พี่
สีน้ำตาลหน้าขี่ป่ะล่ะมึงดูดิ
เอออันนั้นสีชุดดีเจครับพี่ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมแม่ซี่อีกแล้วอันนี้เราอยู่ที่ The Circus Studio นะฮะวันนี้ครับดูแปลกหูแปลกตาเป็นพิเศษนะฮะเรามาออกงานกันครับวันนี้ก็นานๆออกจากถ้ำสักทีนะจ่าแล้ววันนี้เรามางานเกี่ยวกับเวสป้าครับเขาเรียกว่าเปิดตัวรถ New Vespa ซึ่งถ้าใครดูคลิปที่แล้วซึ่งผมเอารถเขาไปขี่เล่นมาแล้วงานนี้ก็จะเป็นให้ดูสีอื่นๆที่แบบออกมาในรอบนี้อีกนะครับผมเท่าที่ทราบมาอีกประมาณแปดสีแปดคันเลยนะที่เอามาโชว์อยู่ในงานนี้เดี๋ยวข้างในงานเขามีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้ก็ อย่างแรกเลยเวลามางานอย่างนี้จ้ะเราต้องไปหาจิบของว่างของกินฟรีอะไรก่อนก็เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนแล้วก็ไปหาของว่างกินกันดีกว่าตามสไตล์เราฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้มามาอะไรอ่ะมายังไง
มานี่วันนี้มาเอา New Vespa มานี่คันนี้
อ้าววันนี้มาได้แล้วเหรอเจ้าเวสป้า
มาได้ โอ้คันนี้ไปไหนมาตอนไหนเยอะแยะแล้วไปเชียงมงเชียงใหม่มาหมดแล้วคันเนี้ยแล้วก็นี่คันนี้ถ้าคุ้นๆเราเจอตรงปากซอยเมื่อกี้แต่เจ้าตัวเขาเดินอยู่ในงานคันนี้คือรถของพี่ตู้พี่ชายเรานั่นเองก็เดี๋ยวเราไปเจอเขาในงานวันนี้เท่าที่ทราบเห็นมี ฝาแฝดเราบ๊อบเบนหลังอินหลังอินจากโฟคิงแล้วก็
แอบเห็นนี่ด้วยเจเด็ดเจเด็ด
อ่าเจเด็ดมามาด้วยเจเด็ดมาด้วย
รอมาเชียร์
เออโอเค แดดมาแล้วไปข้างในดีกว่าปะ เอาพอเรา เมาส์มอจากหน้างานเมื่อกี้แล้วด้านหน้าเราก็มาถึงตรงจุดที่ต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนเมื่อกี้ผมก็ตรวจไปแล้วเรียบร้อยพอเข้ามาก็จะเจอจุด register ครับเดี๋ยวให้ดูให้ดูชื่อรายรายชื่อ register สวัสดีครับผม นี่ครับ คือรายชื่อที่มาในวันนี้
มีชื่อเราป่ะเนี่ยมามั่วซั่วเลยดู
เรา เราก็หาของเราอยู่ตั้งนานด้วยชื่อแรกเลยนี่
โอ้ยเย้เท
Moment Racing
่
ก็วันนี้มีแขกมาร่วมงานค่อนข้างเยอะอยู่ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ของแถมมากไหมเนี่ยของแถมอะไรมั้งเนี่ย
เดี๋ยวเขามารับตอนจบงานใจเย็นๆสิรีบอะเราอะ
เอาเหรอ เอาดิเอาเอาเลยเอาอยากได้เลย
รีบอะตอนนี้เราไปดูของกินฟรีกันดีกว่าไหม
โอเค
สายเราต้องแบบเป็นการกินฟรีไง ส่วนรถอยู่ด้านในเดี๋ยวค่อยไปดูรถกันขอบคุณมากมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมไป พอเข้ามาปุ๊บเราก็เจอเลยครับ ไอ้หล่อไอ้หล่อไอ้หล่อ อิจฉาแม่งว่ะดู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 โอ้โหคล่อมรถคล่อมรถคล่อมรถใหญ่ไอ้ ไอ้หล่อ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 เอ๊ดู นี่ไอ้บ๊อบไอ้เบน
ทั้งคู่เลย
แก๊งหล่ออันนี้คือแก๊งหล่อไอ้บ๊อบไอ้เบนดูดูเขามี
เออ ข้างหลังมาข้างหลังหล่อปะอันนี้เขาใส่
เขามีแว่นไม่ใส่เท่ๆมึงดูตู้มึงดูเขาใส่แว่นเท่ๆมึงนี่
อ๋อต้องใส่อย่างนี้ถึงจะ
เขาใส่กันเท่ๆมึงดูนี่เนี่ยบ๊อบเบนเจเด็ดเนี่ย
ครับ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 
มึงมีมึงมีไว้ทำไมตู้ถามหน่อยเออ แม่ตลกนะตลกอะตลกอะอย่างนี้ นี่วันนี้มีชาวแก๊งของผมมาด้วย
คนหล่อคนหล่อเขาเนี่ยครับ
มีเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้บ๊อบอันนี้เบน
อันนี้เบน
อันนี้เบนเห็นปะ
มั่วมาเลย
เห็นปะมั่วมั่วหมดแล้วกู
อันนี้อันนี้บ๊อบอันนี้เบน
อันนี้เบน
อันนี้บ๊อบ
อันนี้เบนอันนี้บ๊อบ
อันนี้ถูกแล้ว
อันนี้เบนอันนี้อันนี้เบน จ้า
เขินเขินเขิน
เป็นไงนี่ไงโฟคิงเป็นไงแต่อันนี้ไม่ใช่โฟคิงโฟ พอโอเคไว้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวพักก่อนก่อนขอบคุณครับครับ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของงานนี้นะคือตรงนี้แหละจ้ะ มีอะไรแนะนำไหมครับตรงนี้ มีอะไรบ้างเอ่ย
เบอร์หมู
เบอร์เกอร์
มี snack มีสลัดครับแล้วก็มีกาแฟ
นะฮะ
น้ำมันลมเครื่องดื่มทั่วไปครับ
อ๋อก็เบอร์เกอร์เลยดีกว่าเนาะ แล้วก็
วันนี้นะครับก็ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้ากิจกรรมนี้นะครับ Tell Your Story
ไม่ได้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราเอาน้ำก่อนกินกินน้ำเล่นๆก่อนขอบคุณมากครับครับ ก็ ตอนนี้ก็กำลัง งานงานเริ่มแล้วก็ดูเขาเรียกอะไรอะวิดีโอ present ของเขานิดนึงนะเรามาร่วมงานแล้วก็อย่าดื้อมากร่วมงานเขาหน่อย
การแต่งตัวของกลุ่มหรือของผมเองเนี่ยมันจะเป็น
ไอ้เนี่ย ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงปล่อยให้ทุกคน free time อยู่หลังจากเมื่อกี้ที่คุณกายครับผมที่เป็นแบบคนทำคอนเทนต์ TikTok ที่คนตาม follow เยอะอยู่ตอนนี้ก็มาสอนวิธีแบบว่า trick เล็กๆน้อยๆนะครับการทำ TikTok ก็ว่าจะทำยังไงแล้วก็พอคุณกายเขา บอก trick เสร็จก็เนี่ยครับปล่อยให้ผู้ที่มาร่วมงานลองไปถ่าย TikTok ร่วมกับเวสป้าใครจะมีไอเดียออกมายังไงแล้วก็ติดแฮชแท็กเรียกเพื่ออะไรเป็นเหมือนแบบกิจกรรมเล็กๆน้อยๆร่วมกันติดแฮชแท็กมาแล้วก็เดี๋ยวเขาจะ น่าจะเอาไปคัดเลือกแจกรางวัลกันก็ส่วนใหญ่ก็ที่คุณกายสอนเมื่อกี้ถ้าเป็นหนึ่ง trick ที่ผมชอบก็เป็นแบบว่าเกี่ยวกับการเปลี่ยน transition อ่าถ้าใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมทำให้ดูอาทิเช่นสมมติผมอยู่ตอนนี้อยู่อ่ะพร้อมยังนี่ครับเดี๋ยวแต่อันนี้เราจะทำให้ดูในคลิปนะเราไม่ได้ทำดูในแอปนะวิธีการเปลี่ยน transition ก็คือยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
เป็นไง
นี่ครับอันนี้คือแบบ warp เล็กๆน้อยๆ
ลวกๆ
แต่ถ้าเกิดในแอปมันก็จะมีกระบวนการของเขาเราถ่ายเป็นช็อตๆไว้แล้วก็ สอนเหมือนคนเล่นเป็นอ่ะแต่อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูระหว่างนี้ครับคุณบ๊อบคุณเบนหรือว่าผู้ที่มาร่วมงานต่างๆครับดูได้ครับทุกคน ก็ประมาณนี้ ก็ระหว่างนะครับที่ช่วงพักอยู่นะฮะก็คนบางคนก็อาจจะทำ TikTok อยู่ตามที่คุณกายเขาแนะนำ trick ต่างๆ แต่ตอนนี้เราก็จากเมื่อกี้ที่เรามาเป็นไงจ้ะมีรถมาเพิ่ม เดี๋ยวดูตั้งแต่กันแรกเลย ก็มีทั้งรถเก่ารถใหม่ มีหลายสไตล์บอกแล้ววันนี้ก็อย่างนี้ก็เป็นเวสป้า Sprint หัวเหลี่ยม อย่างสไตล์นี้ก็สไตล์มอสมา นิวเวสป้า จี ที เอส อย่างอันนู้นก็ที่เราไปเจอวันนั้นชอนวอเตอร์สปูนตัวเก่าตัวใหม่หลายสไตล์ แต่ว่าเห็นใน present ไหมที่เราดูตั้งแต่แรกวิดีโอที่จะมีเท่ๆสองคน คนหนึ่งที่ชื่อคุณเดีย เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาว่าวันนี้เขาเอารถอะไรมา แล้วก็เป็นยังไงบ้างกับงานวันนี้ไป
ชื่อเดียนะครับชัชพงษ์อัมพรรัตน์นะครับ ตอนนี้ผมทำอาชีพผู้ช่วยช่างภาพอยู่ อย่างตัวผมเองเนี่ยทุกอย่างที่ผมทำมันเริ่มมาจากสิ่งที่ผมชอบ พอสิ่งที่ผมชอบผมเลยทำได้ดีกับมัน ผมคิดแบบนั้น
เนี่ยตอนนี้เราก็อยู่กับคุณเดียแล้วตัวเป็นๆแล้วหลังจากที่เราเห็นในวิดีโอ present ตั้งแต่แรกวันนี้เป็นไงครับเดียบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับสวัสดีครับ เพลินเลยครับโหดีเลยใช่ครับ
เพลินเลย
ใช่
วันนี้เดียขับคันไหนมาเอ่ย
ผมเอา พี เอ็กซ์ มาครับ
พี เอ็กซ์ คันนี้
เย้ ใช่เอา พีเอ็กซ์มา
คันนี้ได้มาอะไรยังไงช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
คือเป็นรถเพื่อนผมครับ เพื่อนผมบอกว่าเอ้ยเอาอยู่ที่ผมดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นรถใช้งาน
อือฮึ อือฮึ
เออก็เอารถที่มันเป็นรถใช้งานมารถใช้งานผมว่ามันสวยมากมันก็จอดลำบากแล้วก็
คือแบบว่าสามารถลุยได้จอดได้
ใช่ใช่ ใช่
ไม่ใช่เดินไปแล้วพะวงหลังตลอดอะไรวะอะไรอย่างนั้นเออ
เออใช่ใช่เพราะโดยปกติแล้วถ้ารถถ้าส่วนมากเราเอารถไปเราก็จะรู้สึกแบบอุ้ยเดี๋ยวจะเป็นรอยหรือเปล่าวะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ กลับมาจะเหมือนเดิมหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้อืม
ใช่ก็เอาให้มันรู้สึกว่าแฝงแฝงตัวให้มันเป็นคนแบบทำงานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะขนคงขนของมาอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
อือฮึ อือฮึ อืม คันนี้คือไปไหนมาไหนก็จะขี่คันนี้เลย
ก็ถ้าสมมติว่าวิ่งในตอนนี้ผมมาใช้ในกรุงเทพเป็นหลัก
อือฮึ
ใช่เพราะว่ากรุงอย่างน้อยมันจอดง่ายใช่ไหมฮะแล้วก็
อ่าฮะ
พี เอ็กซ์ อ่ะจริงๆแล้วเดิมๆของมันอ่ะมันก็ประหยัดน้ำมันประมาณนึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพลินดี
อืม อ่าฮะแล้ววันนี้อย่างที่ในคลิปไปของของเดียเป็นสีอะไรนะที่เลือกมา
ของเดียเป็นสีเขียว เรารู้สึกว่าเออสีเขียวมันก็มันมีความสบายตา
อืมอืม อือฮึอืม
อืมอันดับแรกคือมันคือเรื่องของความสบายตา
ตอนนี้เดียมีอยู่กี่คันแล้ว
ตอนนี้เดียมีอยู่ห้าคัน
เวสป้า ห้าคัน
ใช่ใช่
เป็นตัวเก่าหมดเลย
เป็นตัวเก่าหมดเลย
อืมนะครับผม และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เต้ก็เป็นผู้ที่อยู่ในคลิป present ตั้งแต่ต้นที่เรามาร่วมงานก็พี่เต้ครับแนะนำตัวหน่อยครับว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่แล้วก็ยังไงครับกับโปรเจกต์นี้
อ่าเต้ครับก็จริงๆทำอ่าเวสป้าเจอร์ซี่คลับอยู่นะครับแต่อาชีพจริงๆก็เป็นกำกับโฆษณา
ครับผม อ่าฮะพูดถึงโปรเจกต์นี้นิดนึงครับพี่ของพี่นี่เป็นสีอะไรครับที่อยู่ในคลิป
อ่าสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินนะอ่าฮะนี่เขาเลือกเองหรือว่าพี่เลือกให้หรืออะไรแบบอย่างนี้ครับพี่หลังจาก
กรมท่าครับ จริงๆเหมือนเขาดู character
ทราบโปรเจกต์นี้อืม
แล้วก็ส่งมาพี่สีหน้าอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยได้ชอบเพราะว่าปกติเราชอบสีนี้อยู่แล้ว
อ่าฮะ ครับผม
แล้วก็มีความรู้สึกว่าคือ เวสป้าใน italy ใช่ไหมครับแล้วโลโก้ของของทางกลุ่มเราอะแม่งก็เอามาจากไอทีมชาติ
อ่าฮะ
italy นี่แหละ
คือมี reference จาก italy เลย
ใช่ใช่ก็เลยแบบเอาเป๊ะ
ทุกอย่างมันไปในทางเดียวกันหมด
เป๊ะ
น้ำเงินก็เป็นสีเสื้อบอลทีมชาติ italy สีหลักเขาอยู่แล้วด้วยแล้วมา
ใช่ ใช่สีที่ชอบด้วย
แล้วเวสป้าก็เป็นแบรนด์ italy โอ้โหนี่แบบของจองกันไปหมดเลย
ใช่ อัสรีอัสรี
<laughs> วันนี้พี่ขี่คันไหนมาเอ่ย
คันแต่รถสีเหลืองนะ
อ๋อคันนั้นใช่ไหมฮะคันนั้นตอนนี้จริงๆเราจะถ่ายกับรถพี่เขานะเหมือนคุณเดียเมื่อกี้แต่ว่าสภาพอากาศตอนนี้ก็ฝนตกแล้วฮะ
<laughs> ใช่ใช่ เป็นยังไงฮะเป็น
ฝนเปียก
เป็นอย่างนั้นนะฮะ
ก็วันนี้ขอบคุณพี่เต้มาก
ครับผม
ฝากไว้ด้วยครับเพจอีกทีครับพี่
เวสป้าเจอร์ซี่คลับครับ
มากครับ
ครับ
ครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่ยศ Midnight Garage แล้ว
เราเจอกันบ่อยนะพี่ตั้มนะ
เดี๋ยวก่อนเราเจอกันบ่อยก็จริง
ใช่
แต่พี่มาโผล่เวสป้าได้ไงครับเนี่ย
สนใจเวสป้า
อ๋อแต่ผมชอบพี่ยศมากเขาเป็นตัวของตัวเองมากดูครับคุณผู้ชมคนนี้
เอาจริงๆป่ะพี่ เอาจริงๆป่ะจริงๆนะมาวันนี้มีแต่คนหล่อๆแน่ๆเขินน่ะนั่งเขินน่ะ
อาจจะรวมคนอื่นหมดยกเว้นผมคนหนึ่งด้วย พี่ยศวันนี้มางาน New Vespa เป็นไงบ้างพี่งานวันนี้
เฮ้ยจริงๆเวสป้าโดยส่วนตัวผมมองเห็นตั้งแต่ตัวเก่าแล้วเราเห็นแต่สมัยก่อนผมมองว่าขนผ้าอะไรเงี้ยนะแต่ก่อนนะใช่ไหมแล้วทีนี้พอมาเห็นตอนนี้เวสป้ามันแนวแบบแฟชั่นจ๋าเลยเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันชัดเจนเรื่องสี แล้วก็วันนี้มาสีมีหลายแบบมากก็สนใจหลายคันเลยแหละ
ถ้าให้พี่ยศเลือกหนึ่งคันพี่ยศเลือกคันไหนสี
อยู่แล้วพี่
คันไหน
สีนี้
คันนี้เลย
นี้เลย เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
สีส้มมันสีของ Midnight Garage อยู่แล้ว
อ๋อเออใช่
โลโก้ผมสีส้มอยู่แล้วส้มดำอะไรเงี้ยมัน
ขีดดำเหมือนกันด้วย
ใช่คือผมเห็นสีส้มเนี่ยถ้าผมเอาคุยว่ามีตังค์ซื้อผมซื้อตัวนี้
โอ้โห ซึ่งถ้าวันนี้ที่มาโชว์ทั้งหมดแปดคันที่พี่ยศชอบคันนี้สุด
สีส้มเจ้าสีส้มที่สุด
สีส้มสุด
ใช่
เข้ากับ Midnight ด้วย
ใช่
โอเคขอบคุณพี่ยศมากวันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่ตู้วันนี้มางาน New Vespa
แม่งมาเจอเพื่อนเพื่อนพี่น้องพี่น้องจริงๆนะไม่ว่าจะตั้มเอยไม่ว่าจะไอ้ปุ้ยจะเด็ดนะไม่ว่าจะเดียเดียช่างภาพผู้ช่างภาพไม่ว่าจะบ๊อบเบนมันเหมือนแบบ reunion อะ
เราไม่ต้องแปลกใจที่เรามาอยู่กับคันนี้เพราะว่าอย่างที่เราถามกับทุกๆคนมาว่าถ้าในงานเนี่ยชอบคันไหนสุดสีไหนสุดพี่ตู้เลือกมาให้เราแล้วคือคันนี้
ใช่ผมชอบสีน้ำตาล
ทำไมถึงเลือกสีนี้พี่
สีน้ำตาลหน้าขี่แล้วล่ะมึงดูดิ
เอออันนั้นสีชุดดีเจครับพี่
อ๋อโทษ
พูดถึงรถก่อนพี่
รถรถสีเขามาจากสีอิฐที่เขาทำพวกเสาโรมันเสาอะไรอย่างเงี้ยของ italy นี่เรื่องจริงนะในภูเขาสมัยนั้นไม่ได้ฟังเขาพูดมาแบบแต่ฟังเขาพูดเมื่อกี้ไง
ก็ฟังเขาพูดเมื่อกี้
ไอ้สีเหมือนแบบหินกำแพงก้อนอิฐอะไรอย่างเงี้ยแต่เบสสีน้ำตาลนี่มันใช่รู้สึกมันเหมาะกับเราที่สุด
ขอบคุณพี่ตู้ด้วย
เออได้
ไม่คิดว่าจะมาเจอที่นี่เหมือนกัน
ได้
เจอแล้วก็คิดถึง ไว้มีโอกาสเดี๋ยวไปหากัน
ได้ครับผม
รอบนึง ตกมาซะโอ้โห ชุ่มฉ่ำเฮ้ยไม่ได้เขาพกไว้อยู่แล้ว ก็ วันนี้ก็จบไปแล้วงานนี้ก็ถ้าให้เล่าเรื่องราวตอนนี้ก็น่าจะเป็นสีดำเพราะว่าฟ้ามืดมาก
ไม่ใช่ รถก็มี
ฟ้ามืดมากแล้วก็เราก็ได้นี่ครับของเล็กๆน้อยๆเป็นเสื้อ จากงานนะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้ก็งานจบแล้ววันนี้ก็เหมือนมาพบเจอพี่น้องชาวเวสป้าอีกหนึ่งงานนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากที่มาร่วมพูดคุยกันแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปทำอะไรว่าจะสนุกสนานกันแค่ไหนวันนี้ผมขอไป โอ้โหแล้วช่วงนี้สี่ห้าโมงเย็นกำลังฮีทเลยฝนเพิ่งตกรัชดาลาดพร้าวเดี๋ยวเราไปผจญกรุงเทพกันว่าจะเป็นยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
ไหว้สวยครับ เวสป้าทีไรไหว้สวยคือ